ลักษณะนิ้วก้อยของคุณอาจบ่งบอกถึงแนวทางที่สมดุลระหว่างความสามารถในการสื่อสารและการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม บุคลิกเด่นๆของคุณคือจะมีความยืดหยุ่นระหว่างความแข็งแกร่งและความอ่อนโยน รวมถึงมีความสมดุลในการแสดงออกคุณไม่ใช่คนที่ขี้อายแต่ก็ไม่ใช่พวกแนวหน้าหรือหัวหน้าในกิจการต่างๆความสมดุลของนิ้วลักษณะนี้ชี้ให้เห็นว่าคุณจะมีระดับความสามารถในการปรับตัวที่ดีมากๆและสามารถเชื่อมโยงเป็นผู้ประสานงานกับผู้อื่นได้ดีโดยไม่ต้องเสียสละในความเป็นตัวของตัวเองหรือเสียสละความต้องการของตนเอง สามารถสรุปได้ว่าคุณอยู่ในกลุ่มผู้คนที่มีความสามารถเก่งกาจในหลายๆด้านอาจเหมาะสมกับบทบาทที่ต้องการการผสมผสานระหว่างการทำงานอิสระและการทำงานเป็นทีม เช่น การจัดการโครงการหรือการให้คำปรึกษาครูอาจารย์ นักเทศลักษณะสัดส่วนของนิ้วหัวแม่มือสามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่ชอบวางแผนในการดำเนินชีวิต ลักษณะบุคลิกของคุณจะเป็นคนนิ่งๆและเป็นคนที่มีหลักการมีเหตุผลมากมาย คุณจะเป็นนักคิดนักวางแผนก่อนที่จะลงมือทำอะไร คุณจะมีวิธีการที่เฉพาะเจาะจงหรือมีเทคนิคใหม่ๆเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายได้อย่างน่าประหลาดใจ นอกจากนั้นแล้วคุณเป็นนักกิจกรรมมีการทำกิจกรรมใดๆ คุณจะเข้าร่วมเสมอๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะไม่ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ ด้วยเหตุที่คุณมักจะคิดแผนการไว้สำหรับเหตุการณ์ข้างหน้าอยู่เสมอ ดังนั้นคุณจึงสามารถทำสิ่งใดๆได้สำเร็จทันเวลาและทันต่อเหตุการณ์รวมทั้งสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้แบบมีขั้นตอนจนสำเร็จ ด้านความรักด้วยบุคลิกของคุณอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้บ้าง เนื่องจากคุณเป็นที่คนชอบคิดหรือชอบวางแผนจนบางครั้งจัดอยู่ในประเภทคิดเผื่อมากจนเกินไป และการมีกรอบระเบียบเยอะแยะเกินไป อาจมีส่วนทำอารมณ์ความรักที่เป็นไปอย่างอึดอัดได้ในบางครั้ง สุดท้ายอาจจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวได้ ดังนั้นคุณควรเอาอกเอาใจคนรักบ้าง ลักษณะนิ้วมือโดยรวมแล้วคุณเป็นนักวางแผนที่ดี และคุณยังเป็นนักต่อสู้โดยสัญชาตญาณ โดยธรรมชาติแล้วคุณเป็นคนที่ชอบการแข่งขัน มีความทะเยอทะยาน มีความสร้างสรรค์ ความกล้าแสดงออกและมีความรู้สึกแสดงออกอย่างชัดเจน รวมถึงคุณเป็นคนใจกว้าง มีใจรักความเป็นอิสระความมั่นใจสูงชอบทำงานหนักทางด้านอารมณ์ คุณดูจะเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อย อาจคือใจน้อยบ้าง คุณเป็นคนที่รู้จักบุญคุณคนหากใครยื่นมือมาช่วยเหลือก็จะพยายามตอบแทนกลับไป อาชีพที่เหมาะสมกับลักษณะบุคลิกของคุณคืออาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช้ความทะเยอทะยานและกล้าแสดงออกเช่น ศิลปะบันเทิงดารานักแสดงนักร้องหรือการเป็นนักเขียนหรือสาขาอาชีพที่ต้องการความเป็นผู้นำและความกล้าแสดงออกอย่างชัดเจนเช่นนักธุรกิจนักการเมือง นอกจากนี้คุณยังมีความสามารถตามธรรมชาติในด้านการสื่อสารความคิดอย่างมีประสิทธิภาพและการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นดังนั้นคุณยังสามารถทำอาชีพเหล่านี้ได้ดีเช่นการขายนักการตลาดการประชาสัมพันธ์หรือการสอนการทูต นักบวชพิธีกรแต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือการตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากลและการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผลและมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง